ใครที่เคยติดตามคลิป budgeting หรือว่าคลิปทำสวยของเรานะคะ จะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กันงบไว้ทุกๆ ปีนะสำหรับการทำสวย ไม่ว่าจะเป็นหัตถการสกินแคร์ดูแลตัวเองใดๆนะ บอกตรงๆนะคะว่าพอเข้าเลข 3 แล้วเนี่ย ด้วยความที่เราทำงานหนักด้วยนะคะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นในหลาย ๆ มุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบสุขภาพกายใจ แล้วก็ความสวยความงาม คลิปนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะ ให้เพื่อนสาวในวัย 30 กว่า หรือว่าใกล้เคียงนะทำอะไรแล้วมันคุ้มค่าบ้าง เริ่มต้นนะคะ อย่างแรกด้วย item ที่เราว่าราคาค่อนข้างเบานะ ถ้าเทียบกับเอฟเฟกที่ได้ ซึ่งก็คือนี่เลยค่ะกัวซานะคะสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะอันนี้คือมันจะเป็นแบบศาสตร์ในฝั่งจีน ช่วยนวดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ drain น้ำเหลืองนะคะ ออกจากหน้าเรา ซึ่งเอาจริงๆนะทำได้ง่าย แล้วก็ทำใช้เวลาไม่นานนะคะ ใครอยากทำเช้าเย็นก็ได้ แต่ส่วนมากเราจะทำช่วงกลางคืน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งใน skincare routine แล้วก็มันช่วยในการแบบผ่อนคลายด้วยระดับหนึ่ง แล้วก็จริงๆนะคะ มันสามารถใช้ควบคู่กับสกินแคร์ที่เรามีอยู่แล้วได้ แต่ว่าก็จะแนะนำให้มันเป็นอะไรที่มันลื่นนิดนึงนะคะ texture เป็น oil หรือว่าเป็นเซรั่มที่มีความชุ่มชื้นสูงๆนะคะทำให้หินเนี่ยไม่แบบเกาะติดผิวเราแล้วก็ดึงผิวนะ อันนั้นจะทำให้ผิวแบบเหี่ยวไปอีกนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มฝืดเมื่อไหร่นะคะ ก็ให้เติมทันทีเลย อย่างที่เราใช้นะคะ ก็จะมีเป็น 2 อันนี้ เริ่มต้นราคาตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักพันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น roller นะคะ สามารถใช้กลิ้งกลิ้งได้ แต่ใช้แค่ตัวนี้เราว่าก็โอเคแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ area ใหญ่ ๆ ก็สามารถใช้ได้ หรือว่าตามแบบซอกนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถเนี่ย ใครที่แบบอยากเริ่มต้นอยากลองก่อนก็สามารถเริ่มที่ไซส์นี้ได้นะคะ ใครที่แบบเชื่อในเรื่องพลังงาน energy ต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกหินที่แบบมันตอบโจทย์ในเรื่องของพลังงานที่เราต้องการได้ อย่าง Rose Quartz อันเนี้ยมันก็จะแบบเกี่ยวกับแบบเรื่องพลังงานความรักความ pure อะไรใด ๆนะคะ สามารถไปหาศึกษาต่อกันเองได้นะสำหรับการใช้กัวซานะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพวก instruction ต่างๆนะที่เราทำตามนะคะ เอาไว้ให้ใน description box ด้วย อย่างแรกเลยคือเรารู้สึกว่าแบบความบวมความอะไรต่างๆอ่ะหน้ามันดูกระชับมากขึ้น แล้วก็อย่างที่ 2 ในเรื่องของความยกอ่ะเรารู้สึกว่าเวลาทำเสร็จทันทีปุ๊บมันก็ยกจริง แต่ถ้าถามว่ามันยกไปในระดับที่เทียบกับหัตถการได้ไหมเราก็ว่าไม่นะคะ อย่างที่2นะคะก็คือหัตถการแล้วก็สกินแคร์ที่จะช่วยพยุงให้หัตถการของเราเนี่ยไปได้ไกลมากที่สุดนะคะ ถ้าพูดถึงในเชิงหัตถการนะคนถามเข้ามาแบบบ่อยแล้วก็เรื่อยๆเลยนะคะ เอาจริง ๆ สิ่งที่เราทำอ่ะมีไม่เยอะเลยนะคะ อย่างแรกเนาะเราก็จะแบบโบท็อกซ์ทุกๆ 6-8 เดือนนะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าผากนี่แหละที่เน้นทำเป็นส่วนใหญ่แล้วก็กรามก็มีทำบ้างแต่นานๆทำทีไม่ได้ทำทุกรอบนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็จะเป็นเทคโนโลยียกกระชับนะด้วยงานเครื่องต่างๆ พอเราทำทุกๆ 6 เดือนเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ออกมาทุกๆ ปีนะคะทำให้เราแบบได้จำไปลองอันนั้นอันนี้เพื่อจะได้เอามาบอกต่อกับทุกคนว่าเฮ้ยเราไปลองตัวนี้มาแล้ว ผลมันเป็นยังไงบ้างเฮ้ยเรื่องยกกระชับมันดีจริงไหมหรือมันช่วยเรื่อง skin texture มันช่วยผิวเรายังไงได้บ้าง แต่ละเครื่องเราว่ามันมีแบบข้อดีข้อเด่นไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องเลือกเอาที่ตอบโจทย์ว่าเฮ้ยเราอยากได้เรื่องของยกกระชับการลิฟต์หน้า หรือว่าเราต้องการเรื่องของ skin texture กระตุ้นคอลลาเจนอะไรด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ ทำบ้างแต่ว่าไม่ได้ทำบ่อยนะคะ ก็คือเรื่องของการแบบ brightening หรือว่าทำให้ความกระจ่างใสของผิวผลัดเซลล์ต่างๆ pico อะไรเงี้ยก็เคยทำมาบ้างแต่ว่านานๆนานๆจะทำทีค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสกินแคร์นะ เราจะเห็นบางคนที่พูดในอินเทอร์เน็ตว่าแบบว่าเฮ้ยฉันแค่ทำหัตถการก็เพียงพอแล้วสกินแคร์หรือว่าการดูแลผิวระหว่างนั้นไม่ค่อยจำเป็นซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราแอบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าอะไรที่ทำแล้วดีก็ทำไปเรื่องผิวของเราอะแล้วว่าหัตถการมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของแบบขั้นด้านใน แต่ว่าในเรื่องของสกินแคร์ที่จะต้องช่วยดูแลปราการผิว ความชุ่มชื้นอะไรใดๆ แล้วว่ามันก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเรารู้สึกว่าเราอะทำหัตถการแล้วเราอยากที่จะให้มันเห็นผลจริง ๆ เหมือนใครที่ไปยกกระชับมาอยากให้มันยังยกอยู่ ยังอยากให้แบบริ้วรอยมันดูตื้นไม่ลึกจนเกินไป หรือว่าความอิ่มฟู ความแน่นของผิวเนี่ยยังอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องทำหัตถการบ่อยขนาดนั้นนะคะเราว่าสกินแคร์ที่ดีก็มีส่วนมากๆเลย อย่างที่เราใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Eucerin Epicelline Serum นะคะ ตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ชอบหลายอย่างมากๆ ตั้งแต่ texture เนาะมันซึมง่าย แล้วก็กลิ่นด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือสรรพคุณของเขา เราว่าตัวนี้คือเป็น game changer สำหรับผิวในวัย 30 กว่าจริงๆ คือตัวเดียวอะเราว่าเขาทำได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจากการริ้วรอย ผิวเนียนละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ในการช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวอย่างต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้คือเขาเก่งมาก อยากให้ดู texture นะ คือชอบมากๆเลย คือเราว่าทาได้ทั้งเช้าเย็นเลยอะสำหรับคนที่แบบผิวมันง่ายแบบเรานะคะ คือใช้กลางวันก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วกลิ่นก็คือดีมากๆ ไม่ได้ฉุนเกินไป แล้วตัวนี้นะคะเขามีผลวิจัยจากผู้ใช้จริงด้วยนะคะ ว่าเห็นผลภายใน 4 สัปดาห์ ตัวนี้พอใช้ควบคู่กับการทำหัตถการไปด้วยเนาะมันก็รู้สึกอุ่นใจว่าแบบเอ้ยเราจะ maintain ความแน่นความอิ่มฟูของผิวเราอะไปได้เรื่อยๆ อย่างตอนนี้ค่ะ เราห่างจากการโบท็อกซ์มาประมาณน่าจะ 7 เดือนแล้วคือใกล้จะต้องได้คิวจองไปทำโบท็อกซ์แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ย่นมากคือปกติเวลาเราใกล้คิวโบท็อกซ์จะรู้สึกว่าแบบทนไม่ไหวแล้ว คือหน้าผากจะรู้สึกว่ามันมี texture แล้วเราอยากจะไปฉีดให้มันตึง แต่ครั้งเนี้ยดูดิพอครบแบบ 6-7 เดือนแล้วอะเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องรีบวิ่งไปเติมโบท็อกซ์นะคะ ก็ยังรู้สึกว่าคุณภาพผิวยังโอเคอยู่ แต่จริงๆมันก็คือองค์รวมด้วยเนาะอย่างที่เราบอกเลยคือหัตถการสกินแคร์แล้วก็การดูแลสุขภาพ เรื่องการกินให้ครบ 5 หมู่ การดื่มน้ำให้เพียงพออย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องผิวองค์รวม คือเราอยากให้มองเป็นแบบ ecosystem มากกว่าเนาะว่าเราสามารถดูแลผิวเรายังไงให้ยื้อความเต่งตึงความอิ่มฟู ความเรียบเนียนไปให้กับเราได้นานๆสำหรับใครนะคะที่อยากฟังผลวิจัยนะ เป็นตัวเลขมายืนยันชัดๆนะคะ ทางแบรนด์เขาก็มีผลทดสอบทางคลินิกชัดเจนนะว่า 78% เนี่ยขนาดของริ้วรอยลดลง แล้วก็ 98% นะคะ ของผู้ใช้จริงบอกว่าริ้วรอยลดลง ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะทำให้ไม่ต้องไปหัตถการทรีทเมนต์อะไรบ่อยๆสำหรับสารสกัดนะคะ ตัวนี้เขาก็จัดเต็มมากๆเลย อย่างแรกนะคะ แน่นอนว่าคือตัวสาร Epicelline ตัวนี้เขาเป็นสารสำคัญที่ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวให้อ่อนเยาว์อย่างต่อเนื่อง จนทำให้ผิวเรากลับมาทำงานมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งผลให้ผิวดูอิ่มฟู เนียนละเอียดแล้วก็สุขภาพดีมากขึ้น ตัวที่ 2 นะคะก็คือ Hyaluronic Acid มีขนาด 2 โมเลกุลด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวชั้นบน แล้วก็กระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนถึง 209%ด้วย แล้วก็ตัวที่ 3 นะคะ Enoxolone ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวชุ่มชื้นนานขึ้น ลดการสลายนะคะของไฮยามากกว่า 50%แล้วก็ช่วยลดการเกิดริ้วรอยด้วย ตัวที่ 4 นะคะ Glycine Saponin ตัวนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนนะ แล้วก็พวกคอลลาเจนอิลาสตินนะคะ ช่วยให้ผิวเรานุ่มยืดหยุ่นแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้น การทำหัตถการนะคะ ถ้าคนนอกดูเข้ามาก็จะคิดว่ามันสิ้นเปลืองได้นะคะ แต่ถ้าเรารู้จักนะคะเสริมสกินแคร์ที่ช่วยยื้อให้ผลลัพธ์ไปกับเราได้นานขึ้นเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหลังทำหัตถการนะคะ ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปทำซ้ำบ่อยๆนะคะทำครั้งเดียวก็คืออยู่ได้ยาวๆเลย เป็น trick ที่เราเองก็ใช้นะคะทำให้เงินเราเนี่ยมันอยู่แบบคุ้มค่ามากขึ้น ข้อ 3 นะคะที่เรารู้สึกว่าทำแล้วคุ้มค่านะคะ พูดไปในหลายคลิปนะคะ คือการเรียนแต่งหน้าสำหรับเราที่skill การแต่งหน้าน้อยมากๆอยู่แล้วนะคะ พอไปเรียนครั้งหนึ่งรู้สึกว่า return on investment ในการลงทุนของตัวเองอะมันเยอะมากๆเลย ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมี limitation เนาะในเรื่อง skill การแต่งหน้าให้มันดูสวยอะลองไปเรียนดูเนาะบางคอร์สเขาจะมีทำ personal color ให้ด้วย แล้วเขาก็สามารถแนะนำตามลุคที่เราต้องการ ถ้าเราอยากจะเรียนในการแต่ง everyday look ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นดูป๊อปดูเหมาะกับหน้ามากขึ้นนะคะ ก็สามารถแจ้ง makeup artist ที่เราไปเรียนด้วยได้นะ หรือว่าใครที่อยากจะเรียนแต่งไปลุคออกงานออกอีเวนต์ต่างๆ อย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งไปได้เลย บางอย่างนะต้องบอกว่าแบบดูจาก YouTube ทำตาม มันไม่เหมือนกับการได้ไปเรียนกับคนที่เขามีประสบการณ์จริง ๆ แล้วเวลาเราไปเรียนอะส่วนมากครึ่งหนึ่งนะคะเขาก็จะแต่งให้ดูแล้วเขาก็จะให้เราลองแต่งอีกครึ่งหนึ่งซึ่งมันเปิดโลกมากๆเลย บางทีดูคนอื่นทำแล้วมันง่าย แต่พอได้ลงมือทำเองจริงอะเฮ้ยมันไปไม่เป็นพอเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องแก้ยังไงนะคะ แต่การที่เรามีคนอะประกบเราว่าเฮ้ยลอง blend แบบนี้ดูลองใช้สีแบบนั้นดูลอง glitter เม็ดเล็กเม็ดใหญ่มันแตกต่างกันยังไงเขาบอกให้เราแบบละเอียดมากๆนะคะ มันทำให้เราแบบกลับบ้านมาฝึกฝน แล้วก็แต่งเองให้สวยไม่ยากเลย บอกเลยว่าเรียนทีเดียวคือใช้ได้ยาวๆจริงๆนะคะ ส่วนตัวก็เรียนมาแล้วกับครู 2 คนนะคะ เลือกลุคที่ต่างกันนะ เป็น everyday look คนหนึ่งแล้วก็เป็นลุคออกงานคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเอามา adapt กับการแต่งหน้าประจำวันคือได้เยอะมากๆเลย สุดท้ายแล้วนะคะ อยากบอกว่าการลงทุนกับความสวยนะคะ ไม่ใช่การสิ้นเปลืองนะคะ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นความสุขของเราแล้วเรารู้สึกว่าเราฉลาดเลือกแล้ว ลงทุนกับอะไรที่เห็นผลได้จริงนะคะ ใน 3 ข้อนี้นะคะ ใครชอบข้อไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันไว้นะคะ หรือใครมีอะไรที่คุ้มค่าแนะนำกันอีกนะคะ คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลย